สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ เผื่อว่าทุกคนนะคะจะนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันหรือว่านำไปสอบนะคะเพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง นะคะ มาดูนะคะอันแรกก็คือ เลื่อยนะคะ ก็จะมีเลื่อยธรรมดาแล้วก็เลื่อยไฟฟ้านั่นเอง เลื่อยธรรมดานะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะออกเสียงว่า ถบ ถบ ก็คือเลื่อยนั่นเอง แล้วก็นะคะมาดูเลื่อยไฟฟ้านะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็จะออกเสียงว่า ชอนกีถบ ชอนกีถบ ก็คือเลื่อยไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็นะคะมาดู ใบเลื่อยหรือว่าแผ่นเลื่อยนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะออกเสียงว่า ถมไน ถมไน ก็คือใบเลื่อยหรือว่าแผ่นเลื่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะไม่ออกเสียงว่าทบในนะคะ ทบในเราไม่ออกเสียงนะคะ เพราะว่าเมื่อตัวสะกดนะคะพีบ ไปเจอกับพยัญชนะต้นนีนนะคะ เสียงตัวสะกดพีบนะคะจะออกเสียงเป็นมีมก็คือหมอหมานั่นเอง คำนี้นะคะจะออกเสียงว่าถมนา ถมนา ก็คือใบเลื่อยหรือว่าแผ่นเลื่อยนั่นเอง แล้วก็มาดูฟันเลื่อยนะคะ ฟันเลื่อยนะคะภาษาเกาหลีเราก็จะออกเสียงว่า ถมนี ถมนี ก็คือฟันเลื่อยนั่นเอง ก็ เหมือนกับข้างบนนะคะเมื่อตัวสะกดพีบนะคะ ไปเจอกับพยัญชนะต้นนีนนะคะเสียงตัวสะกดพีบนะคะจะออกเสียงเป็นตัวมีมนั่นเอง คำนี้นะคะเราจะออกเสียงว่าถมนี ถมนี ก็คือฟันเลื่อยนั่นเอง แล้วก็นะคะ มาดู อันต่อไปนะคะก็คือ ครีมปากนกแก้วนะคะ ครีมปากนกแก้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะเรียกว่า คอทอกี คอทอกี คอทอกีก็คือ ครีมปากนกแก้วนั่นเอง แล้วก็ถัดมานะคะก็คือครีมปากจระเข้นะคะ ครีมปากจระเข้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ เพนชี เพนชี ก็คือครีมปากจระเข้นั่นเอง แล้วก็นะคะอันถัดไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นครีมตัดลวดสายไฟนะคะ ครีมตัดลวดสายไฟนะคะภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า นิพอ นิพอ ก็คือครีมตัดลวดสายไฟนั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะมาดู อันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็คือเป็นประแจเลื่อนนะคะอันนี้คือประแจเลื่อนนะคะ ประแจเลื่อนนะคะภาษาเกาหลีนะคะ เราก็จะพูดว่า สเปโน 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 ก็คือประแจเลื่อนนั่นเองหรือนะคะ เราจะ เห็นก็คือ มองคี หรือว่ามงคีนะคะอันนี้เราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะตามอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือนะคะ เราสามารถพูดอีกคำก็คือสเปโนสเปโนก็คือประแจเลื่อนทั้งนั้นนะคะจะพูดสเปโนหรือว่ามองคีหรือว่ามงคีก็คือประแจเลื่อนนั่นเอง แล้วก็นะคะ อันถัดไปนะคะก็คือ ประแจคอม้านะคะประแจคอม้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประแจคอม้านะคะภาษาเกาหลีนะคะก็คือ ไพพืเรนชี ไพพืเรนชี ไพพืเรนชีก็คือประแจคอม้านั่นเอง แล้วก็ถัดมานะคะก็คือไขควงนั่นเอง ไขควงนะคะภาษาเกาหลีก็คือ 드라이버 드라이버 พูดช้าๆก็คือ 드라이버 드라이버 หรือว่า 드라이버 ก็คือไขควงนั่นเองนะคะ 드라이버 แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือไขควงไฟฟ้าหรือว่าไขควงมือไฟฟ้านะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ 전기 핸드 드라이버 전기 핸드 드라이버 ก็คือไขควงไฟฟ้าหรือว่าไขควงมือไฟฟ้านั่นเอง 전기 핸드 드라이버 อ่ะ มาดูนะคะ อันถัดไปนะคะก็คือตะไบ ตะไบนะคะภาษาเกาหลีก็คือ 줄 줄 ก็คือตะไบนะคะ แต่ว่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าเชือกหรือว่าด้ายได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องฟังรูปประโยคนะคะว่าเขาพูดถึงอะไรนั่นเอง ตะไบก็คือ 줄 줄 แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือ เครื่องเจียลูกหนูนะคะ เครื่องเจียลูกหนูนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ 그라인더 그라인더 หรือว่า ยอนซักกี ยอนซักกี ก็คืออันไหนก็ได้นะคะ จะพูดว่า 그라인더 그라인더 หรือว่า ยอนซักกี ก็ได้เหมือนกัน ก็คือเครื่องเจียลูกหนูนั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือค้อนนะคะ ค้อนก็จะมีค้อนปกตินะคะ ธรรมดาทั่วไปก็คือ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะออกเสียงว่า มังชี มังชี หรือนะคะ เราจะพูดว่า แฮมอ แฮมอ ก็ได้นะคะ จะมังชี หรือว่าแฮมอ ก็คือค้อนนั่นเอง ก็คือค้อนปกติทั่วไป แต่ว่าถ้าค้อนแบบค้อนหงอนนะคะ ค้อนหงอนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือ ชังโดรี ชังโดรี ก็คือค้อนหงอนนั่นเอง แล้วก็นะคะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะ ก็คือเหล็กสลักนะคะ เหล็กสลักก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เหล็กสลักนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ ช่อง ช่อง ก็คือเหล็กสลักนั่นเอง แล้วก็นะคะ มาดูอันถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือตะปูนะคะ ก็ตะปูปกตินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ภาษาเกาหลีนะคะ ก็จะออกเสียงว่า หมด หมด ก็คือตะปู แต่ว่าถ้าตะปูเกลียวนะคะ ภาษาเกาหลีก็จะออกเสียงว่า นาซาหมด นาซาหมด ก็คือตะปูเกลียวนั่นเอง แล้วก็นะคะ อันถัดมานะคะ ก็คือสลักเกลียวนะคะ กับน็อตนะคะ สลักเกลียวนะคะ ภาษาเกาหลีเราก็จะออกเสียงว่า โพลทือ โพลทือ ก็คือสลักเกลียวนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนน็อตหรือว่าแป้นสลักเกลียวนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ น็อตทือ น็อตทือ ก็คือน็อตหรือว่าแป้นสลักเกลียวนะคะ ก็ไปจำนะคะ แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือสว่านมือ สว่านมือนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สว่านมือนะคะ ภาษาเกาหลีเราก็จะออกเสียงว่า hand drill hand drill ก็คือสว่านมือนั่นเอง hand drill ก็คือสว่านมือนั่นเอง แล้วก็นะคะ เหล็กหมาดหรือว่าเหล็กแหลมหรือว่าเหล็กเจาะนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ภาษาเกาหลีก็คือ ทรงกฎ ทรงกฎ ก็คือเหล็กหมาดหรือว่าเหล็กแหลมหรือว่าเหล็กเจาะนะคะ มีเอาไว้เพื่อเจาะนะคะ แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือแท่นจับชิ้นงานนะคะ แท่นจับชิ้นงานนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ พาอีซือ พาอีซือ ก็คือแท่นจับชิ้นงาน ไพซือนะคะ ไพซือ แล้วก็คีมปากแหลมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ คีมปากแหลมนะคะ คีมปากแหลมนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ 롱노즈 프라이어 롱노즈 프라이어 หรือนะคะ เราจะเรียกอีกแบบก็คือ 라디오 벤치 라디오 벤치 เพราะฉะนั้นเรียกพูดคำไหนก็ได้นะคะ จะเป็น 롱노즈 프라이어 หรือว่า 라디오 벤치 ก็ได้ ก็คือคีมปากแหลมนั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือสายวัดหรือว่าตลับเมตรนั่นเอง สายวัดหรือว่าตลับเมตรนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ ชุลจา ชุลจา ชุลจาก็คือสายวัดหรือว่าตลับเมตรนั่นเอง แล้วก็นะคะ อันถัดไปก็คือกล่องเครื่องมือนั่นเอง กล่องเครื่องมือนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ คงกุฮัม คงกุฮัม ก็คือกล่องเครื่องมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ เผื่อว่าเราได้นำไปใช้พูดหรือว่าสอบนั่นเอง